โอเค ครับสวัสดีครับผมมิตรภาพพาเพลิน วันนี้ มา ทำไถไร่นะครับนี่ครับ3คัน นี่คันของผม แล้วก็นู่นอีกคันหนึ่ง ของผมเป็นตี ดิน ตีหญ้าน้อยๆนะครับแต่ถ้าหญ้าสูงๆนั้นต้องเป็นรถไถ2คันนะครับไถเอา เดี๋ยว ถ่ายให้ดูว่าเป็นสตอรี่นะครับว่าที่ผมทำงานคือทำงานอะไรทำงานเดียวกับคือไอ้ต่อเลย แต่แค่ว่า ผมทำกันคนละเจ้าบางทีมันก็ไม่ใช่ผมทำนะ ไปเดี๋ยวผม ขึ้นรถกัน โอเคเป็นแบบนี้แหละ อันนี้ผมใส่โล3นะเพราะว่าถ้าผมใส่โล4อ่ะผมใส่ได้ครับแต่ว่าต้องไปใส่ที่มันแบบเป็นๆนะ ตัวนี้หญ้ามันเยอะนะครับเลยต้องใส่โล3ยาวไปวันนี้ เขาก็ได้ไถไปแล้วครับช่วงหนึ่งนี่นะ แต่ไปค่อนข้างเยอะอยู่ โอ้โหถ่ายอย่างยากนะครับผม โอเคเดี๋ยว ผมถ่ายให้ดูสั้นๆแค่นี้แหละเป็นสตอรี่ว่า ครั้งหนึ่งเคยทำอะไรมามั่งนะครับ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วไปมาถ่ายดีกว่าถ่ายเล่นๆเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูตรงที่มันแบบดีๆกว่านี้เดี๋ยวรอจุดใกล้ถึงก่อน ทางมันยาวขนาดไหนครับเดี๋ยวรอดู ไม่ถึงที่มันต้องใส่โลสี่เลย โอเค ผมปิดคลิปแค่นี้แหละ ถ่ายให้ดู สั้นๆ ดูบรรยากาศรอบวิว เดี๋ยว ให้ดูว่าบรรยากาศรอบวิวเป็นยังไงนะครับ นี่ที่ผมถ่ายมา อาจจะไม่ตรงหรอก เพราะว่ามันไม่ต้องเน้นตรงนะครับ ไม่ต้องเน้นตรงมาก ไปละบ๊ายบายทุกคน story บรรยากาศอย่างร้อนเลย โอเคนี่ครับ รถ <laughs> ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมมาไถไร่ผานสี่ ตีหญ้าต่อ นี่ครับ ตีหญ้าต่อ ตอนนี้ขี้ดินติดนะดินมันเหนียวอยู่ดินมันยังไม่ค่อยแห้งดี โคตรเหนื่อยเลย <laughs> รถมัน ก็ต้องพักด้วยครับเพราะว่ารถมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์ ค่อนข้างจะเก่าละสปอนเซอร์เข้าก็ไม่ต้องเข้าหรอก ไม่รู้ว่าจะเข้าทำไมถ่ายเพื่อ story ตัวเอง นี่ครับ อีกคันนึงเขาก็ถ่ายอยู่นู้น เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับ โอ้ยภาพไม่โฟกัสใช่ไหม นี่เห็นไหมมันไม่โฟกัสให้อะมันโฟกัสข้างหน้าฮัลโหล หน้าพินอยู่คันนึง ไปลุยกันต่อ ผมถ่ายดูแค่นี้แหละว่าผมทำไอ้นั้นเสร็จแล้วนะครับ